โอ้ วันนี้อากาศร้อนมากทุกคน แดดร้อนมากเลย เดินกลับ วันนี้เดินผ่านสวน วันนี้เดินผ่านเข้ามาในสวน ขี้เกียจเดินริมถนน วันนี้ก็เลยเดินผ่านมาทางนี้ พาชมสวนนี่จ้า โอ้ย อากาศดีไหม อากาศดียามเช้าเนี่ย ทุกคนมาเดินออกกำลังกายกัน เซฮายเสร็จแล้ว ตอนนี้กำลังจะเดินกลับ โอ้ย แดดเปรี้ยง เดี๋ยวเซฮายข้ามถนนก่อนนะทุกคน แป๊บเดียว กลับมาสู่เส้นทางเหมือนเดิมทุกคน นี่ไง ร้านประจำของเรา
ยังเหมือนเดิม
เห็นปะ ร้านคู่แข่ง ขายดีเนอะ เห็นปะ ขายดีมากอ่ะ คนเยอะ อยากจะบอกว่าคนเยอะตั้งแต่เช้า ตอนก่อนนะมันมีร้านผลไม้อะ ที่เขาขายอยู่ฝั่งตรงข้ามอะ ร้านผลไม้เขาเล่าให้ฟังว่า ร้านขายไก่ย่างเนี่ย เขาขายไก่ย่างกับปลาดุกย่างเนี่ยนะ วันหนึ่งอะ เขาได้กำไร 20,000 นะ ยังไม่รวมทุน แบบว่ามันขายดีอะ จริง เราเห็นเราก็แบบก็น่าจะขายดีหรอก คนมุงแล้วคนรออะ เขาขายตั้งแต่เช้ามืดตอนเซฮายออกมาวิ่งเลยนะ เอ้ย ไม่ใช่ เขาเริ่มมาย่างตั้งแต่ตอนเซฮายอะออกมาวิ่งเลยนะ ตั้งแต่เช้ามืดอะ ก่อน 6 โมงอะ เขาเริ่มย่างแล้วอะ แล้วก็เขาขายน่าจะถึงประมาณเที่ยงๆ นะ เขามีแค่เนี้ย ไก่ย่าง ปลาดุกย่าง แล้วก็น่าจะมีพวกที่เป็นแบบซุปหน่อไม้หรือว่าลาบทางอีสานน่ะ เขามีเท่านี้แหละ อู้ ขายดี แล้วเราจะเป็นคู่แข่งทางการค้ากับเขาได้ไหม เฮ้ย ต้องไปพัฒนาฝีมือมาใหม่ก่อน ตอนนี้ก็เดินระหว่างทาง ต้องเดินซอกแซกหน่อยนะ มอเตอร์ไซค์เยอะ เนี่ย เดินเลาะๆ มา โอ้ย ร้อนด้วย วันนี้ไม่มีขนมกินอ่ะ มีแต่น้ำ เนี่ย ซื้อน้ำ วันนี้กินชาเย็นผสมกาแฟ แม่ค้าใส่มาให้ผิด ก็แม่ค้าก็ถามว่ากินกาแฟได้ไหม โอเซฮายบอกว่า ได้หมดทุกอย่างจ้า ประมาณนี้ โอ้ย แม่ค้าเขาบอกว่าเขาขอโทษ เขาไม่ได้ตั้งใจ โอ้ย ร้อน เหนื่อยด้วย หิวด้วย หิวรอกินข้าวเนี่ย กำลังรีบเดินกลับบ้านไปกินข้าว ทุกคนเดี๋ยวเซฮายเท่านี้ก่อนนะ ขอรีบไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ บ๊ายบาย